ทุกปัญหา ผู้ล้มเหลวพ่ายแพ้ ย่อมมองเห็นแต่ปัญหาในทุกหนทาง สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านไปในที่ที่ท่านไม่เคยไปมาก่อนนะครับ ก็คือสวรรค์ยังไงล่ะครับท่านผู้ชม นี่ล่ะครับโฉมหน้าคนที่จะพาเราไปสวรรค์ เอ๊ะว่าแต่ว่าทางมันทำไมคดเคี้ยวชอบก้นนะครับ แล้วนี่ล่ะครับเขาไปสวรรค์กันหรือเปล่าเนี่ย บินซะสูงเชีย อ้าวเฮ้ยนี่มันเมนนี่หว่าโอ้ยแต่ว่าก็เป็นทางไปสวรรค์เหมือนกันนะครับเอ๊ะชักจะมั่วแล้วเราอ่ะเราไปตามทางของเราดีกว่านะครับ น้องสาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วยอย่าให้หมามันกัด ขา ของพี่ได้ ของพี่ได้เอ้ย เอ๊ะนี่มันบ้านคนนี่ไม่ใช่สวรรค์นะครับเอ๊ะแต่คนนี้แหละครับ เอ๊ะที่เขาหลอกเราเอ้ยเขาบอกว่า มีของจากสวรรค์อยู่ที่บ้านเออเฮ้สงสัยกำลังติดต่อสื่อสารกับเทวดาอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เปิดโรงงานผลิตเนื้อหมูสวรรค์ขายส่งห้างทั่วประเทศ นานว่าแล้วเชียวต้องโดนหักหลังแบบนี้แน่ๆปัง
สาเหตุที่มาเริ่มทำกิจการได้คือมีแฟนเป็นคนโคราชนะคะ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยก็คือกลับบ้านผ่านตรงตลาดหมวกเหล็กที่ทุกคนรู้จักกันดีอะค่ะทีนี้ก็น้ำก็เปิดขึ้นมาอย่างเนี้ยกิจการเนี้ยอีกตัวหมูตัวเนื้อสวรรค์เนี่ยคุณแม่เคยทำมาก่อนนะแฟนน้ำก็เกิดไอเดียว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มาแบบทำกิจการขึ้นมาใหม่ตัวเนื้อสวรรค์ที่ ที่ในตลาดเนี่ยยังไม่มีขายมาก่อน ก็เลยพอกลับมาบ้านแล้วก็ให้คุณแม่ทำตัวเนื้อสวรรค์ขึ้นมานะคะ
ไหนๆก็โดนหลอกมาแล้วนะครับอย่าให้เสียเที่ยวมาลองทำหมูสวรรค์เนื้อสวรรค์กันดูสักตั้งดีกว่าเพื่อได้ขึ้นสวรรค์จะได้ทานเป็นไม่อายคนอื่นเขานะครับ เจ้าของกิจการก็รู้จักกันไปแล้วนะครับประเดี๋ยวให้คุณพันนิพาเธอแนะนำว่าเจ้าหมูสวรรค์เนี่ยเขาทำกันยังไง
นี่คือการเตรียมขั้นตอนหมูนะคะเราเอาตัวช่วงหมูสะโพกมาสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็เอามาแล่ ลักษณะการแล่คือแล่ให้เป็นชิ้นบางๆอะค่ะถ้าเป็นตัวหมูสวรรค์ อย่างนี้ฮะพยายามแล่ใช้มือกดให้แน่นๆนะคะแล้วก็เป็นชิ้น บางส่วนที่เป็นเป็นช่วง หั่นหมูแดดเดียวด้วยค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆถือว่าเป็นชิ้นอะไรเนี้ยนะคะเราทำเป็นหมู หมูแดดเดียวอะค่ะ ต้องเป็นหมูสะโพกนะคะ หมูสะโพกส่วนบั้นท้ายหลังนะคะ หมูจะต้องแดงแล้วก็สดไม่มีการแช่แข็ง เป็นหมูที่ คือเพิ่งเชือดเมื่อเช้าอะค่ะ ตัวตัวไหนที่เป็นเศษเล็กๆนะคะ อย่างเช่นตัวเล็กๆเนี่ยค่ะเราก็จะปาดมาเป็นหมูแดดเดียว ตัวไหนที่เป็นชิ้นใหญ่ก็แลกเป็นหมูสวรรค์ถ้าตัวไหนเป็นชิ้นเล็กๆเราก็ทำเป็นหมูแดดเดียวราคาก็จะถูกกว่าตัวหมูสวรรค์นะคะ อย่างตัวหมูสวรรค์เนี่ยเราต้องใช้ตัวส่วนสะโพกหลังเพราะว่า มันเป็นก้อนที่ใหญ่ไงฮะไม่ติดมันแต่หมูแดดเดียวเนี่ยมันจะค่อนข้างติดมันตัวนี้จะเป็นแร่หมูสวรรค์คือแร่ตามลายเส้นอย่างนี้นะคะ ใช้มือกดมือกดแล้วแร่อย่างนี้ค่ะ อย่างอย่างช่วงนี้มันคือคือลายเส้นหมูอะค่ะ ถ้าถ้าแร่ไปเรื่อยเนี่ยมันจะไม่บาดมือนะฮะแล้วมันก็จะชิ้นบาง พอแร่ออกมาจะเป็นลายเส้นอย่างนี้นะคะ เป็นลายเส้นอย่างนี้ค่ะเป็นหมูสวรรค์นะคะ เป็นชิ้นที่บางฮะแต่ถ้าเกิดตัวไหนชิ้นเล็กๆเนี่ยเราจะหั่นเป็นหมูแดดเดียวขอขอหมูแดดเดียวด้วยค่ะอย่างตัวหมูที่เป็น อันเล็กๆนะคะที่เลาะมาจากตัวสะโพกเนี่ยค่ะที่มีติดมันติดอะไรเนี่ยเราจะมาหั่นเป็นฝอยๆเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะเป็นหมูแดดเดียวเส้น แต่ตัวนี้เนี่ย เราไม่แล่ตามเนื้อค่ะเราจะหั่นขวางเพื่อที่มันจะได้ไม่เหนียวค่ะ มันจะไม่เหมือนหมูสวรรค์ตรงที่ว่าหมูสวรรค์เนี่ยเราแล่ใช่ไหมคะ มันจะต้องตามเส้นแต่ถ้าเกิดเป็นหมูแดดเดียวเนี่ยต้องหั่นขวางเพื่อที่จะให้หมูจะไม่เหนียวอะค่ะเวลาเคี้ยวเวลากินนะคะ
โรงงานนี้นะครับคนหั่นหมูแร่หมูเขาคัดมาต้องไซส์นี้เท่านั้นนะครับไซส์อื่นไม่เอา แหมแซวแค่นี้ก็ต้องลับมีดด้วยเหรอน้องโอ้โหดูลีลาการลับมีดแล้วใครที่คิดจะจีบน้องๆเขายังไงก็ <laughs> เปลี่ยนใจตอนนี้ก็ยังไม่สายนะครับ เมื่อสาวๆเขาเตรียมหมูเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมาเตรียมส่วนผสมกันให้พร้อม เนื้อหมูสิบกิโลกรัมครับ ผงชูรสหนึ่งทัพพี ยี่หร่าคั่วแล้วก็ตำให้ละเอียดอีกครึ่งทัพพี ลูกผักชีคั่วแล้วก็ตำให้ละเอียดอีกสองทัพพี ส่วนของเหลวที่เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับได้จากน้ำตาลปี๊บสองกิโลกรัมแล้วก็น้ำปลาอีกแปดขีด เคี่ยวให้เข้ากันนะครับด้วยไฟปานกลาง ระหว่างที่เคี่ยวเนี่ยก็ใช้ไม้พายเนี่ยคนให้เข้ากัน ใช้เวลาเคี่ยวก็ประมาณสักสิบนาทีนะครับเคี่ยวได้ที่หน้าตาก็แบบนี้แหละครับใช้ได้แล้ว แต่ก่อนที่จะนำมาใช้เนี่ยต้องทิ้งไว้ให้เย็นซะก่อนนะครับ เอาละครับเมื่อส่วนผสมครบแล้วนะครับก็ต้องยกหน้าที่นี้ให้กับน้องบุญมีรูปหล่อคนนี้ล่ะครับ
มีการยกเทหมูเนี่ยเราลงในกระมังนะคะแล้วก็ เกลี่ยให้มันบางๆอะค่ะ ต่อไปก็จะ ขั้นตอนการต่อไปก็คือการใส่เครื่องปรุงอะค่ะ เริ่มด้วยใส่ผงชูรสก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ ยี่หร่าค่ะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะใส่โรยๆบางๆแล้วก็ตามด้วยลูกผักชีค่ะ เวลาเวลาการโรยนะคะต้องค่อยๆโรยไม่ไม่งั้นเนี่ยลูกผักชีมันจะไปกองรวมกันนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลต้มเย็นนะคะถ้าน้ำตาลน้อยเนี่ยมันจะทำอาจจะทำให้หมูสุกได้ แล้วค่อยๆโรย น้ำตาลสองโลสองโลแล้วก็น้ำปลาประมาณแปดขีดนะคะ ต่อไปคือขั้นตอนขยำเราพยายามเกลี่ยให้มันเท่ากันแล้วก็ใช้มือขยำแรงๆเลยนะคะ ต้องพยายามขยำให้มันนานที่สุดเท่าที่นานได้เพราะว่านานประมาณสัก สองสาม นาทีอะค่ะ เนี่ย ช่วงช่วงที่ขยำเนี่ยเราต้องขยำให้เกลี่ยให้ทั่วกันทั้งกระมังถ้าตรงช่วงไหนที่ดูว่าไม่เข้ากันเนี่ยเราจะต้องใช้มือมือที่เราขยำเนี่ย ควานหานะคะช่วงไหนที่น้ำตรงน้ำตาลยังไม่เข้า นี่คือขั้นตอนขยำนะคะ
นี่ครับ ดูลีลาการขยำหมูของน้องบุญมีซะก่อน นี่ถ้าไม่โดนแฟนใช้ซักผ้าบ่อยๆ แล้วก็ขยำไม่ได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่คิดจะทำอาชีพนี้ ก่อนอื่นก็ต้องฝึกซ้อมโดยการซักผ้าให้ภรรยาที่บ้านให้คล่องก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาละเมื่อขยำหมูจนเครื่องปรุงเข้าเนื้อกันดีแล้วนะครับ ก็จัดแจงเทเก็บไว้ในหม้อ แล้วก็หมักไว้ที่อุณหภูมิห้องหนึ่งคืน เพื่อเตรียมตัวตากพรุ่งนี้เช้า สมมตินามตามท้องเรื่องว่าเช้าแล้วนะครับ <laughs> เราก็จัดแจงตากหมู การตากนี่ก็ต้องแผ่หมูออกมาทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละเส้นแบบนี้แหละครับ เมื่อหมูเข้าที่เข้าทาง ก็จัดแจงโห่สามลา แล้วก็พาไปตากในทันที เอ้าโหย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 โหฮิวเอ้าโหแหม่กำลังมันเลยนะครับ อ้าว ส่วนเวลาในการตากก็หนึ่งแดดนะครับ ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมง พอหมูด้านบนแห้งนะครับ ก็จัดแจงใช้มือหรือว่าเกียงนะครับ กลับให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ตากต่อจนถึงช่วงเย็นจึงค่อยเก็บ ถ้าวันไหนแดดไม่มีที่นี่เขาจะใช้อบเอานะครับท่านผู้ชม ครับ ทีนี้ก็มาถึงการทอดแล้วล่ะครับ เตรียมน้ำมันพืชใส่กระทะ ตั้งไฟปานกลางนะครับ ใช้เวลาทอดประมาณ สิบ นาที ข้อสำคัญในขณะที่ทอดเนี่ย จะต้องคลุกเคล้าหมูไปเรื่อยๆ อยากให้เธอคนหมูอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี ครบสิบนาที รีบเอาขึ้นนะเธอ
อย่างช่วงเช้าเนี่ยเราจะทำหมู เราจะทำหมูอย่างเดียวเลยค่ะ พอตอนช่วงบ่ายเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำหมูเนี่ยเราจะเก็บไปแล้วก็จะทำแต่เนื้ออย่างเดียวช่วงบ่ายอะค่ะ จะทำแยกกันไม่ว่าการขยำการตากหรือว่าการคลุกเคล้าหมักเครื่องเทศหรือว่าอะไรต่ออะไรเนี่ยค่ะ เราจะไม่รวมกัน เพราะว่าเรารู้ว่าคนกินเนี่ย จะเป็นคนที่แบบ อีกฝ่ายหนึ่งนับถือศาสนาอิสลาม อีกฝ่ายหนึ่งจะนับถือเจ้าแม่กวนอิม เราจะพิถีพิถันในขั้นตอนนี้มากเลยค่ะ
เอาละครับ ช่วงนี้บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับ สาวๆกำลังพักผ่อน ไปเรียกมาทำงานกันต่อดีกว่า ช่วงนี้ชี้แนะ บอกเอาไว้สำหรับคนที่กำลังทำอะไรไม่ดีอยู่นะครับไม่รู้จะกลับเนื้อกลับตัวยังไงดูภาพนี้แล้วก็ให้รีบกลับเนื้อกลับตัวสังคมยังให้อภัยท่านอยู่นะ <laughs> ว่าเข้าไปโน่น เอาละส่วนวิธีการทอดเนื้อก็เหมือนกับการทอดหมูล่ะครับใช้ไฟปานกลางทอดประมาณสักสิบนาที
เคล็ดลับของการที่เราทำหมูสวรรค์เนื้อสวรรค์ให้ได้ดีนะฮะ มันอยู่แบบอยู่ที่ใจของเราคือเราใช้แต่ของดีๆทำอย่างหมูเนี่ย หมูเราก็ใช้แต่หมูของดีใช่ไหมฮะน้ำปลาเราก็ใช้น้ำปลาดีๆคือคือเรามีความจริงใจกับผู้บริโภคเนี่ยเราก็ต้องเอาแต่ของดีๆเสนอให้เขากิโลนึงเนี่ยหมูโลแค่หกสิบบาทแต่คุณเอามาทำขายเนี่ยหมูโลละสองร้อยสามสิบครึ่งกิโลมันก็ได้ร้อยกว่าแล้วค่ะมันก็ตกกำไรประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือถ้าเกิดทำอะไรที่มันเป็นระบบครัวเรือนคุณพ่อคุณพ่อขยำคุณแม่แร่คุณลูกช่วยกระจายสินค้าช่วยขายช่วยอะไรกันเนี่ยค่ะกำไรมันก็จะอยู่ตกตกอยู่ที่ภายในครอบครัวนะคะแต่อย่างน้ำเนี่ยก็คือจะต้องเป็นระบบ คนงานมันก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงอะค่ะระบบห้างอะค่ะ
พันนิพาหมูแดดเดียวเกรดเอรสอร่อยกลมกล่อมนิ่มนวลชวนกินคุณภาพมาตรฐานทำมานานกว่าสามสิบปีห้ามดื่มเกินวันละสองขวดโปรดสังเกตคำเตือนที่สลากก่อนดื่มทุกครั้งอ้าว ประโยคหลังนี่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม ของดีอะไรก็ดีบรรจุภัณฑ์ก็ต้องดีด้วยนะครับที่นี่เขาขายส่งอย่างเดียวครับท่านผู้ชมบรรจุใส่ถุงชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งดิจิตอลใส่ถุงสองชั้นเพื่อป้องกันการซึมเปื้อนทำให้หมูสวรรค์รู้สึกแห้งเบาสบายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แปะสติกเกอร์การันตีคุณภาพ บรรจุกล่องสำหรับส่งให้ลูกค้าและห้างสรรพสินค้าต่อไปครับ
แต่อย่างถ้าเกิดอย่างพวกคุณอย่างจะสนใจที่อยากจะทำกิจการเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณอาจจะทำวันหนึ่งขายวันหนึ่งสักโลสองโลใช่ไหมคะค่อยๆทำปรับเปลี่ยนสูตรอย่างที่น้ำให้บอกข้อมูลการใส่สูตรใส่อะไรไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะคุณก็ทำวันหนึ่งสัก สักจำนวนหนึ่งอาจจะไม่ต้องทำเป็นร้อยๆโลก็ได้อาจจะทำวันหนึ่งเนี่ยสักโลสองโลพอขายใช่ไหมคะพอขายเนี่ย เราก็ ลองตลาดแถวบ้านแถวอะไรเราอาจจะนึ่งข้าวเหนียวมาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วเราก็ขายคู่กับเนื้อกับหมูแดดเดียวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นกล่องแพ็คเล็กๆคือ เราต้องทำตามพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวนะคะว่าเศรษฐกิจที่พอเพียงคือเราทำพอเราอยู่ได้อย่าไปทำรายการใหญ่ทำพอขายพออะไรพอมีประสบการณ์ก่อน แล้วก็ค่อยๆขยับขยายอาจจะขายแถวบ้านหรือว่าขาย คนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยพอเราทำอร่อยแล้วเนี่ยแล้วมันจะมีช่องทางเองนะคะ ถ้าสำหรับคนที่สนใจนะคะคือถ้าเกิดยังไม่สามารถที่จะ ผลิตเองได้นะคะ ก็สามารถติดต่อเอาของน้ำเนี่ยไป ไปวางขายได้เพราะว่าอย่างน้ำเนี่ยส่งห้างเนี่ยตกประมาณแค่สองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบอย่างหมูเนี่ยนะคะสองร้อยสามสิบเนื้อสองร้อยห้าสิบเนี่ยในห้างเนี่ยขายตกประมาณสามร้อยเจ็ดสิบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาเอารับของน้ำไปขายเนี่ยสามารถเอาเอาไปวางขายได้เลยโดยที่ว่าขายไม่หมดขายไม่อะไรเนี้ยก็คือเปลี่ยนคืนได้ ลักษณะมันจะคล้ายๆคือรับช่วงเหมาต่ออะไรเงี้ยค่ะถ้ายังไม่สามารถผลิตเองได้นะคะ
โอ้โหเป็นยังไงครับท่านผู้ชม ของสวรรค์นี่ทำไม่ยากนะครับ แต่ถ้าจะขึ้นสวรรค์แล้วก็ <laughs> คงจะยากสักหน่อยนะครับ เพราะความดีนะไม่ค่อยจะมีใครทำกัน ส่วนพรรคพวกทีมงานความชั่วก็พอมีแหละครับ ความดีนิดหน่อย อาศัยว่าไม่เบียดเบียนใคร ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เก็บเงินเก็บทอง จะได้เป็นฝั่งเป็นฝากับเขามั่ง เอ้ยคนอื่นเขาขึ้นสวรรค์กันไปหมดแล้วนะครับ สงสัยคงจะต้องกินหมูสวรรค์ไปก่อน เอ๊ะ ว่าแต่ว่า หมูสวรรค์เนื้อสวรรค์เนี่ย กินกับน้ำพริกนรกเนี่ยก็อร่อยดีนะครับ สงสัยต้องลองดูสักหน่อย พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
ก็มีมือมีเท้าเหมือนกัน มีความฝันอันเลิศวิไล จะมางอมือเท้าอยู่ทำไม มุ่งไปสร้างฝันให้เป็นจริง งานเราสร้างเอง บทเพลงเราเปล่งเสียง แม้สวรรค์ลำเอียง ขอเพียงเราลุกขึ้นสู้ จะตกงานแต่ฝุ่นไม่เป็นไร ขอให้ใจอย่าตกต่ำเป็นพอ สิบนิ้วและสองมือจะขอ ทอฝันสรรสร้างให้เป็นจริง สิบนิ้วและสองมือจะขอ ทอฝันสรรสร้างให้เป็นจริง